สวัสดีครับ สบายโฮมบ้านแต่งใหม่พร้อมอยู่ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าท่อน้ำตันเนี่ย มันก็ดูอะไรไม่ยากหรอกครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการทดสอบน้ำทิ้งในบ้านเนี่ยมันตันหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆนะครับ ท่านสามารถที่ไปทดสอบเองได้เลยนะครับ แต่อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด รายการที่สบายโฮมใส่ใจตรวจสอบให้ท่านครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในการทดสอบท่อน้ำทิ้งนะครับ เราก็จะไปดูท่อน้ำทิ้งของห้องน้ำท่อน้ำทิ้งของครัวนะครับ ว่าไหลดีหรือเปล่า เราก็มีการเทน้ำจากห้องน้ำจากครัว ห้องน้ำชั้นบนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูอัตราการไหลของน้ำในบ่อพักชั้นหนึ่งนะครับ ว่าน้ำเนี่ยไหลสะดวกดีหรือเปล่า ถ้าเกิดไหลไม่สะดวกนะครับ เราก็จะมีช่างงูเหล็กนะครับ จะมาทะลวงท่อให้นะครับ ครับ ก็เห็นไปแล้วนะครับว่าการตรวจสอบว่าการไหลของท่อน้ำทิ้งเนี่ยเป็นยังไง เราก็มีประสบการณ์นะครับว่าท่อมันตันนะครับ เราก็เรียกบริษัทเนี่ยมาทะลวงท่อให้ท่อน้ำเนี่ยไหลได้อย่างสะดวก ท่านจะได้ไม่มีความกังวลในเรื่องการซื้อบ้านมือสองกับสบายโฮมนะครับ ซื้อบ้านกับสบายโฮมนะครับ คุ้มค่าถูกใจถูกจริง ใส่ใจทุกรายละเอียด ซื้อกันแบบสบายๆนะครับ รับประกันรั่วซึมให้อีกหนึ่งปีนะครับ สนใจหลังไหนนะครับ ดูจาก ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ สนใจหลังไหนรีบโทรเข้ามานะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ